คลิปนี้ยายธรสิเอามาบอกค่ะพี่น้องประสบความสำเร็จแน่นอนถ้าผู้ใดเฮ็ดแบบนี้ค่ะพี่น้องกินข้าวคนกินข้าวทั่วประเทศนะคะถ้าคุณอยากเฮ็ดนาขายข้าวกำหนดราคาเองได้เด้อบอกเคล็ดลับง่ายๆค่ะพี่น้อง เอานามาทำบนโทรศัพท์เฮ็ดนาใช้โทรศัพท์เลยนี่พี่น้อง แล้วก็สร้างตัวตนเฮ็ดเข้าไปความสำเร็จบ่ได้เกิดในมือหนึ่งสองมือเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าก็บ่ได้ว่าสิได้เกี่ยวมืออื่นมือฮื้อต้องใช้เวลาในการเก็บเกี่ยวหลายเดือนนะคะพี่น้องต้องสร้างตัวตนแล้วก็ทำข้าวบนโทรศัพท์อืมสร้างช่องมาเลยไม่ได้เสียตังค์จักบาทค่ะพี่น้องคันอยากประสบความสำเร็จกำหนดราคาข้าวเองได้คือยายธรให้พี่น้องเฮ็ดคือยายธรเด้ยายธรเฮ็ดแล้วประสบความสำเร็จอย่าอายค่ะพี่น้องผู้หายนะแห่งเข้าเจ้าแห่งเมืองดีเด้อผู้งามเข้าเจ้าบ่เบิ่งดอกสิบอกให้เลยเดี๋ยวนี้คนชอบดูของแปลกค่ะพี่น้องคันอยากประสบความสำเร็จขายพันธุ์อ้อยขายพันธุ์ข้าวขาย อีหยังต่างๆที่เฮาเฮ็ด ในสวนเฮานะพี่น้องได้ขายดีแน่นอนคันเอาลงแพลตฟอร์มโทรศัพท์ค่ะพี่น้องอย่าย่อถอยอย่าอย่ายอมแพ้ต่ออุปสรรคง่ายๆเพราะว่าความสำเร็จบ่ได้เกิดขึ้นมือเดียวยายธรมาบอกแล้วเอาไปทำตามค่ะพี่น้องถ้าลงมือเฮ็ดประสบความสำเร็จแน่นอนบ่ว่ามือใดมือหนึ่งค่ะพี่น้องเพราะว่าทำแล้วเห็นแล้วประสบความสำเร็จแล้วเลยเอามาบอกต่อพี่น้องลุยเลยเด้ออย่าขี้ขลาดค่ะพี่น้องคันเฮ็ดแบบเดิมได้แบบเดิมค่ะพี่น้องเอาเคล็ดลับมาบอกมาทำนาหรือว่าขายของบนแพลตฟอร์มโทรศัพท์เถอะค่ะพี่น้องคันทุกมือนี่พี่น้องเล่นโทรศัพท์พี่น้องก็เฮ็ดไปนำพร้อมอย่าเบิ่งแต่เข้าเจ้าให้เข้าเจ้าเบิ่งเฮานำค่ะพี่น้องเออเพิ่นเบิ่งอันเพิ่นเฮ็ดอันนั้นเฮาเบิ่งอันนั้นเฮาเฮ็ดอันนี้เพิ่นเบิ่งเฮาคือกันนั่นคือจุดเริ่มต้นของการขายดิบขายดีเด้อพี่น้องเด้อยายธรเอามาบอกง่ายๆส่ำนี้ค่ะพี่น้องบ่ยากดู นอกจากนั้นก็คือแค่ตุเจ้าลงมือเฮ็ดเองแค่นั้นเองค่ะพี่น้องกดติดตามตัวหนังสือสีแดงๆกดตับเข้าไปค่ะพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ทุกคนเลยค่ะเป็นกำลังแรงใจให้ยายธรเดี๋ยวสิเอาเคล็ดลับดีๆเฮ็ดคลิปดีๆมีสาระมาให้พี่น้องเฮาเบิ่งกับพี่น้องเกษตรมือทำไร่ธนาธรสวัสดีค่ะ เฮ็ดเลยเด้อค่ะเด้ออย่าคิดซื่อๆ